좀 더 정진하거라. 차이를 느껴라.
โอ้โห แทโอเท่มากครับ ทำสักขนาดนี้ลด1สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ มี Luckybear ครับ วันนี้เราอยู่ใน Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเกมมาช่วงไหนนะครับ ทางทีมงานนักพากย์เป็นภาคหนึ่งหรือเปล่า แล้วก็โดยส่วนตัวเกมมี PC ลงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมีจะตอบไปข้อๆนะครับ Seven Knights Rebirth ข้อ1นะครับ เกมจะมีเวอร์ชัน PC หรือไม่แน่นอนว่าเรากำลังเตรียมตัวนั่นหมายความว่ามีแน่นอนนะครับ เพื่อนๆอดใจรอได้เลยนะครับสำหรับเวอร์ชัน PC แต่ว่า โดยเกมเวลาออกมาก่อนน่าจะไปลงพวก Android ก่อนนะครับ แล้วก็ iOS ก็ต้องเป็นลูกเมียน้อยเหมือนเดิมนะ <laughs> ถ้าเกิดตามไม่ผิดคาด <laughs> ไม่ผิดคาดนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยเวอร์ชัน PC ตามมาประมาณนี้นะครับต่อไปข้อที่ 2 มีตัวละคร original ใน Seven Knights Rebirth หรือเปล่านะครับแล้วมีตัวละครมาจาก Seven Knights 1 หรือเปล่า ตัวไหนหายบ้างไหมในภาค Rebirth จะมีทุกคนมาหรือเปล่า ข้อ A ตัวละครทุกตัวในภาคนี้นะครับ ในภาคแรกจะปรากฏตัวครบทุกคนครับ แม้แต่รูดี้ไอรีนหรือว่าพวกSeven Knights ทุกคนนะครับ ระยะเวลานี้อาจจะแตกต่างกันออกไป นอกจากนี้ตัวละคร original เราก็จะมีแผนที่จะต้องสร้างออกมาเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวละครในส่วนของภาค Rebirth เป็นตัวใหม่ แล้วก็เป็นภาคตัวเก่าเนี่ยครับเอามารวมอัลบั้มมาเนาะเหมือนคล้ายๆ Seven Knights 2แหละ ข้อ3นะครับ มีนักพากย์คนใหม่มาหรือเปล่านะครับ ก็คือนักพากย์ก็ชุดเดิมเป๊ะเลยนะมีสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 มีระบบอะไรที่ถูกเปลี่ยนไปหรือเพิ่มอะไรเข้ามาใหม่บ้างไหม โดยพื้นฐานเรามีเป้าหมายที่ทำให้คอนเทนต์ทุกอย่างเป็นไปตามอย่างที่คุ้นเคยนะครับ ต่างจากภาคแรกแต่เนื่องจากภาคแรกมันเปิดมานานแล้ว จึงมีคอนเทนต์มากมายที่จะเปลี่ยนแปลงไปก็คือมีระบบเสริมๆลูกเล่นระบบใหม่ๆมาให้เล่นใน Seven Knights เยอะนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับระบบ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ ระบบเลื่อนขั้นตัวละครอันเป็นเอกลักษณ์ของภาคแรกจะอยู่เหมือนเดิมในภาค Rebirth หรือเปล่านะครับคำตอบคือแน่นอนนะครับ เหมือนอย่างที่ผู้เล่นทุกคนเคยกล่าว พวกเราคิดว่าระบบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของภาคแรกก็คือการใช้ทรัพยากรจากการเลื่อนขั้นของตัวละครนี้แหละพวกเราจึงได้กำลังเตรียมระบบที่ทำให้ทุกคนเพลิดเพลินไปกับตัวละครในเกมและรักษาความเป็นเอกลักษณ์ไว้ด้วยนะครับ ข้อที่5หมายถึงการเอา monster เด็กไปฟาร์มเวลเอาบี้ก็คือเอกลักษณ์ของ Seven Knights มันคือพอเราได้ตัวใหม่เราก็สามารถเอาไปฟาร์มบี้ได้นะครับ หาบี้ได้เกมนี้ค่อนข้างดีนะ คือถ้าเกิดมีความขยันตั้งใจมันก็มีโอกาสที่จะได้ตัวละครเหมือนสุลต่านนะครับเขาแปลแบบเข้าใจง่ายนะครับ ต่อไป ข้อที่ 6 นะครับ เมื่อไหร่เกมจะเปิดให้บริการสักทีนะ โอ้โห ตอนนี้ทุกคนแบบทั่วโลก Seven Knights คือจริงๆหมีก็เล่นตั้งแต่ภาคหนึ่งแต่ตอนนั้นหมียังไม่ได้ทำ YouTube นะเพิ่งหมีเกมแรกคือ Seven Knights 2 อันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้จักหมีแล้วเนาะ เมื่อไหร่เกมจะเปิดให้บริการนะครับ แน่นอนว่าเรารู้ว่านี่คือคำตอบที่ทุกคนสงสัยมากที่สุดณตอนนี้นะครับ น่าเสียดายที่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ก็คือตอนนี้ระบบยังอัปเดตยังไม่สามารถเปิดเกมได้อันนี้คือตอบโจทย์ครับแต่ว่าเพื่อนๆ <coughs> ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวไงถ้าเกิดสมมติเปิดบริการเมื่อไหร่เดี๋ยวมีจะอัปเดตแจ้งข่าวทีนึงนะครับเหตุผลที่พวกเราเปิด Discord ก่อนเปิดเกมยังอยู่ในขั้นพัฒนาก็เพราะมีความหวังและความคิดเห็นมากมายเกี่ยวกับตัวเกมนี้ และเราเสียใจมากที่ยังไม่สามารถปล่อยให้เล่นได้ในตอนนี้นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเกิดมันสำเร็จรวดเร็วแต่ทีมพัฒนาก็มีความตั้งใจทำให้มันออกมาสนุกและดีขึ้นด้วยต่อไปด้วยนะครับผู้เล่นทุกคนทุกท่านไม่ต้องเสียใจกับการเวลาที่เราจะต้องรอนะครับ เราแจ้งให้ทราบทันทีเมื่อเกมเปิดบริการเมื่อไหร่ก็ตอนนี้ สำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UGPHONE นะครับค่าบริการแค่8 บาทต่อวันนะครับ7 วันแค่49 บาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับแต่ว่านะครับต่อไปนะครับ UGPHONE ก็จะมีในส่วน 3 ระบบนะครับ3ระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน UVIP ก็จะเป็นในส่วน 3G กับ3 กิกนะครับ30 กิกนะครับ แล้วก็ GVIP ก็จะเป็นในส่วน4 กิกนะครับ แล้วก็ SVIP 16 กิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี 4 ชั่วโมงนะครับอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด 7 วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับ คือยังไม่เปิดบริการแล้วก็ยังไม่มีเปิดแม้แต่เซิร์ฟเวอร์ใดเซิร์ฟเวอร์หนึ่งด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิด Seven Knights Rebirth มาอันนี้หมีจัดเต็มนะ ก็ใครที่ ชอบไกด์สายฟรีสายเติมน้อยที่หมีทำทุกเกมไปแล้วก็สามารถมาดูหมีได้ครับรับประกันว่าไม่ต้องเติมเยอะแต่หมีเล่นได้ทุกเกมอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนหมีเคยทำ YouTube เกมแรกคือ Seven Knights 2นะอันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้จักหมีไม่มากก็น้อยเนาะเกมนี้หมีคงจัดเต็มนะน่าเสียดายSeven Knights Idle หมีไม่ได้ไปทำนะเพราะว่าช่วงนั้นหมีติดงานเกมอื่นอยู่นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดเปิดบริการเมื่อไหร่เราคงเจอกันแน่นอนโอ้โหเห็นตัวละครแล้วอยากเล่นจุงเบย แล้วเจอกันนะครับ
시끄러운 걸? 별의 저주와 별의 축복을.
흩날리는 벚꽃처럼.